วันนี้ผมจะพาทุกคนมาส่องโยเกิร์ตญี่ปุ่นนะฮะดูว่าเขามีแบบไหนกันบ้างนะอันนี้เป็นแบบว่านหางจระเข้นะฮะกินง่ายๆครับเจาะหลอดลงไปจึ๊กได้เลยครับแล้วนี่ก็สตรอเบอรี่นะฮะอันนี้คือ basic อย่างหนึ่งนะอันนี้ก็บลูเบอรี่ครับอร่อยดีเหมือนกันนะเขาเรียกว่าเหมือนกับที่บ้านเรามีนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันจะเหลวกว่านะคือเจาะหลอดไปก็ดูดได้เลยแล้วอันนี้คือแบบไม่ใส่อะไรเลยนะเรียกว่า original แล้วกันนะแต่ว่านะฮะถ้าคุณไม่ชอบโยเกิร์ตแต่คุณอยากได้แบบสมูทตี้ที่ญี่ปุ่นเขามีเครื่องทำสมูทตี้ให้นะมันจะเป็นเครื่องหน้าตาอย่างนี้นะทำง่ายๆครับไปหยิบแก้วมาครับผมเขาจะขายเป็นแก้วเรียบร้อยเลยเป็นแบบในรูปเลยนะฮะเนี่ยแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยใกล้ๆกับไอ้เครื่องเนี่ยตลอดเนี่ยแหละหยิบมาสักหนึ่งอันนะครับแล้วเอาไปวางไว้ที่เครื่องเลยครับเดี๋ยวเครื่องมันจัดการให้นะแต่ว่าตอนนี้หน้าหนาวนะครับผมคง test ให้คุณไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามันหนาวมากเลยนะมันจะมีหลายรสชาตินะจะเป็นผลไม้รวมนะฮะจะมีผลไม้ที่ออกหวานๆผลไม้ที่ออกเปรี้ยวๆแล้วก็จะมีแบบอื่นด้วยที่คือเป็นแบบเป็นผักรวมอะไรประมาณนี้นะซึ่งจะเป็นผลไม้แบบ สีเขียวๆมากกว่าจะมีผสมผักนิดนึงอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันกับไอ้2อันแรกที่หยิบมานะอันนี้จะมีแครอทผสมด้วยถ้าใครอยากลองนะฮะไปลองได้นะครับแนะนำกินหน้าร้อนนะฟิน